ตอนที่หนึ่งผมขอแค่เก่งแบบมันไม่ใช่กลายเป็นมัน ดวงตากลมโตที่มีแพขนตางามล้อมรอบประดับใบหน้าขาวสวยได้รูปของเด็กหนุ่มมองดูหน้าจอโทรศัพท์ซึ่งมีโปรไฟล์ของชายหนุ่มนักฟุตบอลมหาวิทยาลัยตัวสูงบ่าใหญ่ใบหน้าจริงจังและเป็นมิตรที่สำคัญคือมีสาวน้อยสาวใหญ่ในมหาวิทยาลัยนี้รวมไปถึงวิทยาลัยข้างเคียงยืนรุมกรีดเป็น background อยู่เบื้องหลังมันน่าโมโหเมื่อคิดว่าทุกอย่างที่ตัวเขารินหรือจะเรียกรินรินก็โอเคบุตรชายผู้งดงามของตระกูลพัชรนันทวิสารที่ผู้คนต่างยื้อแย่งตัวให้ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ดรัมเมเยอร์คนเชิญป้ายและอะไรอีกมากมายซึ่งเป็นเครื่องรับประกันความสามารถของเขากลับไม่สามารถเป็นนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยที่สาวรุมกรีดได้ โปรดจำไว้เลยเจ้าบ้าเจ็ดสักวันฉันจะกระชากรองเท้าสตั๊ดของนายมาห้อยคอให้ได้เลยคอยดู รินปิดหน้าจอโทรศัพท์และวางบนเตียงนุ่มหนาอย่างไม่ใส่ใจหึ รองเท้าสตั๊ดห้อยคอหรือเราเข้าใจอะไรผิดไหมนะมันน่าจะเป็นนักมวยเอานวมห้อยคอหรือเปล่าไม่ใช่นักฟุตบอลเอารองเท้าสตั๊ดห้อยคอหลังนั่งเออนิดหน่อยก็เลิกคิดให้รกหัวหากจะขอพรใดได้สักอย่างก็ขอให้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งเหมือนเจ้าบ้าเจดด้วยเถิด ติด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  เสียงนาฬิกาปลุกหรืออาจจะเป็นนกคีรีบูนร้องปวดประสาทของรินจนเด็กหนุ่มลืมตาโพรดเขาไม่เคยตั้งนาฬิกาปลุกแม่บ้านต้องมาปลุกเขาด้วยเสียงอันอ่อนโยนพร้อมกับรูดม่านให้แสงแดดอบอุ่นยามเช้าอาบร่างของเขาต่างหาก ดังนั้นมันต้องเป็นนกคีรีบูนแน่นอนเด็กหนุ่มลุกขึ้นนั่งมองไปด้านข้างและเห็นว่าต้นเสียงเป็นนาฬิกาปลุกจริงเสียด้วยมือเอื้อมไปกดปิดหาวอดพอเป็นพิธีและมองไปรอบตัวก่อนตกใจตัวแข็ง เชี่ยไรเนี่ย รินศพทเด็กหนุ่มสะดุ้งโหยงเมื่อเห็นว่ารอบตัวไม่ใช่ห้องนอนของตัวเอง หรือเราถูกลักพาตัว คุณหนูอย่างเขานอกจากหน้าตาดีสติปัญญาเลิศแล้ว ก็ดันเกิดมามีบิดาเป็นนักธุรกิจพันล้านเสียด้วยเป็นไปได้เลยที่เขาจะโดนใครอุ้มพามาเรียกค่าไถ่ก้มมองดูก็เห็นว่าตัวเองอยู่บนฟูกเตี้ยๆเคียงคลอด้วยผ้าห่มน้องเน่าเปื่อยๆที่แม้จะเก่าก็ไม่สกปรกมีกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มจางๆพอให้กอดลงพอปลายดวงตาไปรอบตัวก็เห็นว่าห้องนี้แคบกว่าห้องอาบน้ำที่บ้านเสียอีกบนฝาบ้านมีโปสเตอร์นักฟุตบอลติดพราวเต็มไปทั่วแต่ไม่มีเอริกกองโตนาตำนานแมนยูเลยนะเว้ยเก่าแต่คลาสสิกนะมึง แต่เดี๋ยวก่อนเราอย่าเพิ่งสนใจโปสเตอร์ต้องรู้ก่อนว่าใครลักพาตัวกูมา รินหายใจเข้าออกอย่างสงบพักหนึ่งก็พอจะตั้งสติได้ต้องสืบหาข้อมูลว่าใครบังอาจลักพาตัวเขามาเด็กหนุ่มมองไปยังโต๊ะเขียนหนังสือตัวเล็ก และเก่าโซมีกระเป๋าสตางค์มอซอวางอยู่เดินไปหยิบมาเปิดดูเห็นบัตรประชาชนของ เจตนิพัฒน์ชัยมั่นคงเด็กหนุ่มหงิกหน้าทันที นี่คือห้องของเจ้าบ้าเจตเองเหรืองั้นก็คงไม่ใช่โจรลักพาตัวหรอกฝันชัวดูโปรไฟล์หมอนี่ก่อนนอนจนเอาเก็บมาฝันเลยเหรือหึกพลางแค้นสินะ รินยักไหล่เขายันกายลุกขึ้นจากฟูกเตี้ยๆสวมกางเกงชั้นในพลางมองหากระจกสิ่งแรกที่ต้องทำหลังตื่นนอนคือเซ็ตผมให้เรียบร้อยมีกระจกบานเล็กตั้งอยู่บริเวณหัวเตียงคู่กับหวีเมื่อหยิบมาและส่องใบหน้าที่ปรากฏเป็นเงาบนกระจกกลับเป็นเจ้าบ้าเจต รินกัดฟันกรอด เป็นฝันที่เฮงซวยเป็นบ้าเห็นหน้าหมอนี่แต่เช้า เขาวางกระจกอย่างไม่ใส่ใจมองหาอ่างล้างหน้าเพื่อแปรงฟันเมื่อเปิดประตูห้องนอนออกมาก็เจอห้องน้ำเล็กๆอยู่ไม่ไกลรินเดินไปรูดกางเกงชั้นในลงเพื่อปัสสาวะเสียก่อนระหว่างกุม ขนาดมันไม่เท่าเดิมนะมันใหญ่ๆพี่กลพอก้มมองแท่งทองกระบองทวนที่บวมเป่งยามเช้าก็พบกว่าอวัยวะไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แบบนี้ไม่ใช่ของเขาแน่ รินฉี่ให้เสร็จอย่างรวดเร็วเก็บของใส่กางเกงแล้ว ตรงไปยังอ่างล้างหน้ามองกระจกบานใหญ่และเห็นว่ามันสะท้อนใบหน้าของเจด เขาลองแลบลิ้นยิ้มแยกเขี้ยวขยิบตาภาพเงาในกระจกก็ทำตามทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เห็นภาพหลอนหน้าหมอนั่นบนกระจกแต่เราอยู่ในร่างหมอนั่นเลยนี่หว่า คุณหนูพันล้านรูปงามกับชาติตระกูลสูงส่งอย่างเขากลับต้องมาอยู่ในร่างนักฟุตบอลบ้าพลังที่เหม็นขี้หน้าสุดขีดเหอะฝันชัว รินยิ้มกริ่มมองกระจกดูใบหน้าของเจดและคิดว่าอยากตบมันเขาวาดมือขึ้นตบแก้มตัวเองเปรียง เจ็บมาก ใบหน้าหล่อเหลาของเจดที่มีรินอยู่ภายในระบายความหนักใจ เชื่อแล้วไงถ้าไม่ใช่ฝันก็หมายถึงกูมาอยู่ในร่างเชี่ยเจดเนี่ยเหรอ รินอยากกรีดแต่ยังไม่ทันกรีดก็เข่าอ่อนลงไปนั่งพับเพียบในห้องน้ำเสียก่อนที่อยากขอพรให้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งเหมือนเจ้าบ้าเจดหมายถึงให้เก่งเหมือนมันไม่ใช่หมายถึงให้กลายเป็นมัน ย้อนกลับไปเมื่อเย็นวานที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆกลางสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัย ที่มีเด็กหนุ่มเล่นฟุตบอลกันอยู่แดดร่มลมเย็นเสียงหัวเราะสวนเสสเฮาดังลั่นคุณชายรินซึ่งตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขาวโดดเด่นและมีใบหน้าหล่อเหลาเหมือนบอยแบนด์เกาหลีกำลังเตะบอลอยู่กับกลุ่มเพื่อนมีสาวๆที่เดินผ่านไปมาแอบถ่ายคลิปและตะโกนบอกว่าพี่รินไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์เถอะค่ะไม่ก็น้องรินตกลงถือป้ายงานกีฬามหาวิทยาลัยใช่ไหมรินไม่ได้สนใจเขาชอบฟุตบอลมากชอบทั้งความรู้สึกที่ได้สวมรองเท้าสตั๊ดคู่ละหมื่นวิ่งไปบนผืนหญ้าบังคับลูกบอลด้วยปลา ยัดเท้าให้ได้ดั่งใจเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้และวิ่งไปทางประตูแล้วชัยชนะก็จะรออยู่ที่นั่น แย่งมาได้แล้ว ฝ่ายตรงข้ามเกี่ยวลูกบอลจากเท้าของรินไปอย่างง่ายดายเด็กหนุ่มยืนนิ่งทำหน้าเซ็งและมองแรงไม่นานหมอนั่นก็เลี้ยงบอลยิงเข้าประตูสบายใจเฉิบแล้วเดินกลับมาชูสองแขนต่อหน้ารินอย่างสะใจ กูภาวนาให้มึงได้บอลมากเลยไอ้ริน เด็กหนุ่มหงิกหน้า ทำไมวะ เพราะกูแย่งจากมึงง่ายสุดไม่ต้องเสียบไม่ต้องชาร์จ เงียบเลยสัตว์นี่ เด็กหนุ่มบ่นกลับอย่างแมนแต่กลับทำให้เพื่อนปวดหัวไอ้ใบหน้าหล่อผู้ดีเหมือนเทพบุตรลูกคุณหนูมันไม่ไปด้วยกันกับคำพูดคำจาแมนสักนิดระหว่างที่กลุ่มเด็กเรียนคณะพาณิชย์พักครึ่งสนทนากันอยู่กลางสนามฟุตบอลเด็กหนุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เดินเข้ามาบางคนสวมเสื้อช็อปบางคนสวมเสื้อยืดมีลายเกียร์ประดับบานอกใครดูก็รู้ว่าเป็นนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์และชายหนุ่มตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเซนติเมตรที่อุ้มลูกบอลเดินนำมาคือคนที่พาสาวๆแฟนคลับให้มาเกาะริมสนามเดินนำเพื่อนด้วยมาดสุขุมเคร่งครึมและสวมแว่นดูเหมือนเป็นเด็กเรียนหอรอ อือเป็นคุณสือรินมองดูคิดว่าหมอนี่โคตรเท่สวมแว่นแล้วดูฉลาดฉลาดยังไงไม่รู้ เมื่อหนุ่มวิศวะมาดคูถอดแว่นตาเตรียมลงเล่นบอลความหล่อแบบนักกีฬาบึกบึน ก็เข้ามาแทนที่รินคิดว่าเชี่ยนี่หล่อสัสๆแม่งใครวะยังไม่ทันถามเพื่อนว่ารู้จักไหมสาวๆเห็นใบหน้าใต้แว่นตาก็พร้อมใจส่งเสียงกรี๊ด พี่เจตตะต่อ สาวๆพร้อมใจกันตะโกนเรียกจนรินไม่ต้องถามว่าชื่ออะไรชายหนุ่มชื่อเจตซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตบอลของมหาวิทยาลัยไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างใดเขาตรงเข้าไปยังพื้นที่ว่างอีกครึ่งสนามที่เหลือเป็นเรื่องปกติที่นักศึกษาจะแบ่งสนามกันเล่นถ้าไม่ใช่การแข่งขันใหญ่ปลายหางตาของเจตแวบมองรินเด็กหนุ่มหน้าขาวตาโตดูสะอาดสะอ้านที่ขาว ขาวเกินไปไหมวะ เจตเอ่ยกระซิบก่อนหยิบแว่นตามาสวมเพื่อจะเห็นชัดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ชัดนักเพราะเป็นแว่นสายตาสั้นสำหรับสวมตอนอ่านหนังสือเพื่อนหนุ่มที่มาด้วยมองตามสายตาและเห็นว่าเจตมองไปทางเจ้าชายแห่งคณะพาณิชย์ มองรินรินเหรอ เจตขมวดคิ้ว ใครว่าชื่อเหมือนหมาไม่ก็หนูแฮมสเตอร์ ก็คุณชายปรินไงคุณหนูรินรินแต่รู้สึกว่าชื่อเล่นจริงๆชื่อรินว่าขาวออร่าออกอยู่คนเดียวหน้าตาดีด้วยพวกชมรมเชียร์ล่าตัวจะให้ไปเป็นลีดแต่คุณหนูเขาบอกว่าเขาชอบฟุตบอล เมื่อกี้มองไกลๆก็เตะไม่เก่งนัก เพื่อนหนุ่มกุมขมับแล้วจึงตบบ่าเพื่อนเจตเบาๆมึงก็เพลาเพลาปากบ้างเหอะใครจะกอดลูกบอลมาเกิดเพราะมึงว่าพ่อมึงให้ดูดนมจากถ้วยพรีเมียร์ลีกใช่ไหมวันนี้แล้วอย่าไปพูด ให้รินรินเขาได้ยินและเขาไปคัดตัวนักกีฬามหาลัยเพราะมึงแต่เขาไม่ติด เจขมวดคิ้วอีกรอบ หรือกูจำไม่เห็นได้ รู้สึกเขาจะตกตั้งแต่รอบแรกๆเลย อืมดูฝีมือเอ้ยฝีตีนแล้วก็คงงั้นแต่ทำไมขาวจังวะ มึงก็หมกมุ่นเกินนน เจตรู้สึกติดตาแปลกๆแม้จะไม่มองแล้วแต่หน้าขาวๆนั่นเหมือนค้างอยู่หลังเปลือกตาอย่างบอกไม่ถูกเพื่อนหนุ่มของเจจัดแจงวิ่งหยอกไปกลางสนามแบ่งทีมทีมหนึ่งใส่เสื้อยืดอีกทีมใส่เสื้อกล้ามเจตเขี่ยลูกบอลไปมาด้วยปลายเท้าอย่างชำนาญแทบจะแทนมือจับได้เวลานั้นรินมองดูด้วยความอิจฉาเขาก็อยากใช้เท้าเลี้ยงลูกเหมือนมันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายแบบนั้นบ้าง รินเตะต่อไว้มึง รินพยักหน้ายังไม่ทันเริ่มเสียงโวยวายก็ดังมาจากอีกครึ่งสนามบอลของฝั่งเจตแตกจนฟีบทุกคนขำกันใหญ่ฝ่ายรินก็มองดูเชิงอยู่สักพักเจตก็นำทีมเพื่อนๆเดินตรงเข้าไปหาพอเข้ามาใกล้รินพบว่าคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอย่างเขาต้องเงยหน้าขึ้นนิดหน่อยเมื่อคุยกับเจต โทษทีเพื่อนบอลพวกเราแตกมีสำรองให้ยืมไหม เพื่อนของรินตอบกลับไปให้ โทษทีไม่มีสำรองว่ามีลูกนี้ลูกเดียว เหลือแต่นัดกันมาแล้วด้วยสิ่งนั้นขอเล่นด้วยได้ไหม ไม่ได้ รินแหวกขึ้นมาหมั่นไส้มันตัวสูงแล้วยังเก่งหล่ออีกต่างหากหมั่นไส้ไว้เจตมองงงๆทำไมหรือกากขนาดนั้นกลัวคนอื่นจะเห็นความแตกต่างกับทางนี้หรือไม่ต้องกังวลไปหรอก ยังไงนายก็ขายแค่หน้าตาอยู่แล้วใครๆก็รู้เขาไม่ถือสากันหรอกมั้งถ้าจะกากหน้า ชายหนุ่มพูดเหมือนสิบล้อฝ่าไฟแดงจนเพื่อนต้องรีบเข้ามาตบบ่าแล้ว หันไปบอกรินว่าอย่าไปถือสามันเลย